ไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นตัวสำรอง แต่ถ้าวันหนึ่งเธอค้นพบว่าตัวเธอคือร่างแท้ของบางสิ่ง ที่ถูกผนึกมานานนับศตวรรษ แล้วคนที่เธอไว้ใจที่สุดคือคนที่ทำลายเธอในอดีต เธอจะเลือกเผชิญหน้ากับความจริงหรือหนีมันไปตลอดชีวิต เรื่องราวของหญิงสาวที่เคยถูกเหยียบย่ำ แต่กลับกลายเป็นกุญแจแห่งพลังต้องห้ามที่คนทั้งโลกพยายามปิดบัง และเมื่อเธอตื่นขึ้น ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสีและความวุ่นวาย มีสาวคนหนึ่งชื่อนุ่น เธอเป็นคนที่แทบไม่มีใครสนใจ ไม่เคยได้รับความรักจากใครเลย ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเงียบเหงาและเศร้า วันหนึ่ง ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เธอได้รับการติดต่อจากชายคนหนึ่ง เขาคือพีท CEO หนุ่มใหญ่ที่มีอายุเกินเธอถึง 9 ปี แต่การพบกันครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เธอไม่เคยคาดคิด พีทเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด แต่ในความจริงเขาคือคนที่ดูเหมือนจะไม่มีความสนใจในเรื่องของความรักเลย เขาเป็นคนที่ชีวิตมีระเบียบและอำนาจ แต่ก็มีความเมตตาต่อคนที่เขาเลือกให้ความสนใจ การพบกันในครั้งแรกทำให้นุ่นรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เขาดูเหมือนจะเข้าใจเธอ เหมือนเขามองเห็นบางสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเห็น เขาไม่เหมือนใครที่เธอเคยรู้จัก ฉันจะทำให้เธอมีทุกอย่างที่ต้องการ พีทบอกกับนุ่นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกลัว แต่เมื่อเวลาผ่านไป พีททำให้เธอได้สัมผัสถึงชีวิตที่เธอไม่เคยฝันถึง เขาเอาใจใส่ดูแลทุกอย่าง ทุกการกระทำของเขาทำให้นุ่นรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิง แต่ความรู้สึกที่พีทมอบให้เริ่มทำให้เธอรู้สึกบางอย่างที่แปลกประหลาด เหมือนกับว่าเธอกำลังติดอยู่ในบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่อาจหลบหนี อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่นุ่นกำลังเดินผ่านห้องทำงานของพีท เธอได้ยินเสียงบางอย่างจากภายใน มันทำให้เธอหยุดชะงัก เสียงนั้นคือเสียงของการพูดคุยที่หนักแน่น เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ ใจของนุ่นเริ่มเต้นแรง เธอไม่เคยเห็นพีทในแบบนี้มาก่อน เสียงนั้นไม่ได้เหมือนเดิม มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เมื่อนุ่นยืนอยู่หน้าห้องทำงาน พีทเปิดประตูออกมา และมองไปที่เธอด้วยสายตาที่แปลกไป เธอได้ยินอะไรไหม พีทถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา นุ่นรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกตรึงอยู่ในที่ที่เธอไม่อยากอยู่ เธอไม่ได้ตอบคำถามนั้น แต่เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่เริ่มเข้ามา เหมือนกับการที่เธอเริ่มหลงอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถออกไปได้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป คือสิ่งที่เธอค้นพบในวันนั้น มันทำให้เธอเริ่มสงสัยในตัวพีทมากขึ้น ทำไมเขาถึงให้เธอทุกอย่างที่เธอต้องการ และในขณะเดียวกันทำไมเขาถึงปิดบังอะไรบางอย่างจากเธอ คำตอบนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เธออยากรู้ แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะทำให้ทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อ พังทลายลงนุ่นเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ก่อตัวขึ้นในใจของเธอ การที่พีทมอบทุกสิ่งให้เธอเหมือนกับเป็นของขวัญ แต่กลับไม่มีคำอธิบายใด ๆ ที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการ ในคืนนั้น นุ่นตัดสินใจที่จะค้นหาความจริง เธอเดินไปที่ห้องของพีทอย่างเงียบๆ หัวใจของเธอเต้นรัว เหมือนทุกก้าวที่เธอเดินเข้าไปใกล้จะทำให้เธอเข้าไปสู่โลกที่เธอไม่เคยรู้ เมื่อถึงห้องของพีท เธอพบว่าประตูเปิดเล็กน้อย เธอเงี่ยหูฟังเสียงในห้อง และสิ่งที่เธอได้ยินทำให้ลมหายใจของเธอหยุดชะงัก เสียงของการสนทนาผ่านโทรศัพท์ เสียงของพีทที่ไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยความเครียด เหมือนเขากำลังพูดคุยกับใครบางคนในเรื่องที่สำคัญ ทุกอย่างต้องทำตามแผนที่วางไว้ ไม่ว่าเธอจะรู้หรือไม่ก็ตาม คำพูดของพีททำให้นุ่นรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เธอคิด เขากำลังพูดถึงแผนอะไร และทำไมต้องมีการซ่อนสิ่งเหล่านี้จากเธอ นุ่นรู้สึกเหมือนเธอกำลังถูกดึงให้เข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยความลับ ทุกสิ่งที่เธอเห็นและสัมผัสได้เริ่มเปลี่ยนแปลง เธอเริ่มสงสัยว่าเขาไม่ใช่คนที่เธอคิด หรืออาจจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป ในแบบที่เธอไม่เคยคาดคิด หัวใจของนุ่นเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอไม่สามารถทนต่อความสงสัยที่รุมเร้าได้ เธอตัดสินใจเปิดประตูห้องของพีท แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอช็อกจนตัวแข็ง ในห้องนั้น พีทไม่ได้อยู่คนเดียว เขามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ คนที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เขาพูดถึง นุ่นหยุดหายใจ เธอไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมพีทถึงทำแบบนี้ เขาไม่เคยบอกอะไรเธอเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้ นุ่นรู้สึกเหมือนอยู่ในที่มืด ที่ที่เธอไม่สามารถหาทางออกได้ เธอรู้สึกเหมือนเธอเพิ่งหลุดจากโลกหนึ่งไปสู่โลกอีกใบ โลกที่ไม่เคยมีอยู่ในความคิดของเธอนุ่นยืนอยู่ที่ประตูห้อง ราวกับทุกอย่างในโลกหยุดหมุน เธอแทบไม่สามารถขยับตัว สายตาของพีทหันมาทางเธอ ดวงตาของเขาไม่มีความรู้สึก เหมือนกับว่าเขากำลังมองเธอเป็นเพียงสิ่งหนึ่งในแผนที่ซับซ้อน เธอรู้แล้วใช่ไหม พีทพูดออกมาเสียงเบา แต่คำพูดนั้นกลับเหมือนลูกไฟที่พุ่งตรงเข้าที่ใจของนุ่น เขารู้แล้วว่าเธอได้เห็น เขารู้แล้วว่าเธอกำลังสงสัย ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆพีทยิ้มให้กับนุ่น รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น มันเหมือนกับรอยยิ้มของคนที่รู้จักเกมนี้ดี และตอนนี้นุ่นก็เป็นเพียงตัวหมากในเกมของพวกเขา นุ่นรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังจะหลุดออกจากอก เหมือนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อกำลังพังทลายลงรอบตัวเธอ เธอเริ่มเห็นความจริงที่น่ากลัว พีทไม่เคยรักเธอ เขาแค่ใช้เธอเป็นเครื่องมือ เธอไม่เข้าใจหรอก พีทพูดอีกครั้ง ฉันไม่ได้เลือกเธอเพราะรัก แต่เพราะเธอคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแผนของเรา คำพูดของพีทเหมือนกับมีดที่แทงเข้าที่กลางใจ นุ่นไม่สามารถพูดอะไรได้ เพียงแต่ยืนอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จะทำอย่างไรกับสิ่งที่เธอเพิ่งค้นพบ ผู้หญิงที่นั่งข้างๆพีทลุกขึ้น ก้าวเข้าใกล้เธอ เราคงจะต้องขอโทษที่ทำให้เธอลำบาก เสียงของเธอหวานแต่เต็มไปด้วยความหมายแฝง แต่ทุกอย่างมันเกินจะหลีกเลี่ยงไปได้แล้ว นุ่นไม่รู้จะทำอะไร เธอไม่รู้จะหนีไปที่ไหน ความรู้สึกเหมือนโดนจองจำเริ่มกัดกินจิตใจ เธอเริ่มสงสัยว่าเธอเคยเป็นเพียงตัวหมากในแผนของพวกเขามาตั้งแต่ต้นหรือไม่ และแล้วความรู้สึกนั้นก็ทวีความรุนแรงขึ้น ในขณะที่พีทและผู้หญิงคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความห่วงใย แต่มันคือความเย็นชาและการคำนวณ นุ่นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลายลง ไม่มีที่ไหนที่จะหลบหนี เธอถูกดึงเข้าไปในเกมที่เธอไม่เคยตั้งใจจะเล่นหัวใจของนุ่นเต้นรัว เหมือนทุกสิ่งในรอบตัวเธอกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนขอบของหุบเหว พร้อมที่จะตกลงไปในความมืดที่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เธอมีทางเลือก พีทพูดขึ้นในที่สุด เสียงของเขานิ่งและมั่นคง แต่ทางเลือกนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เธออยากเลือก ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้เธออีกครั้ง รอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความหมายบางอย่างที่นุ่นไม่เข้าใจ เธอไม่รู้ว่าทำไมแต่ความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวเธอ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอถูกบีบให้เลือกเส้นทางที่ไม่มีทางหนี เหมือนเธอกำลังถูกผลักไปข้างหน้า ในโลกที่เธอไม่เคยต้องการ นุ่นพยายามคิด พยายามตั้งสติ เธอไม่สามารถให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อของเกมนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ไม่สามารถทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความรู้สึกที่คับข้องอยู่ในอกมันแน่นจนหายใจไม่ออก เธอไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันทำหรอก พีทพูดอีกครั้ง แต่เรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าที่เธอคิด คำพูดของเขาเริ่มซึมลึกลงไปในใจของนุ่น เป้าหมายอะไร สิ่งที่เขาพูดถึงคืออะไร นุ่นเริ่มสงสัยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอ มันเป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนหนึ่งในแผนการที่ยิ่งใหญ่ แผนการที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้อง พีทก้าวเข้ามาใกล้เธอ และนุ่นรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกยุบตัวลง เสียงลมหายใจของเขาดังใกล้ๆหู เธอรู้สึกถึงอุณหภูมิในห้องที่เย็นจัด แต่ร่างกายของเธอกลับร้อนรุ่มไปด้วยความวิตกกังวล ถ้าเธอเลือกที่จะร่วมมือ พีทพูดเบาๆ ทุกสิ่งจะง่ายขึ้นสำหรับเธอ คำพูดนั้นเหมือนเสียงสะท้อนที่ก้องอยู่ในหูของนุ่น การร่วมมือกับเขาหมายถึงอะไร เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียตัวตนไป เหมือนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อในตัวเองกำลังจะหายไป แต่เธอไม่สามารถยอมแพ้ได้ ไม่สามารถยอมให้เขาหรือผู้หญิงคนนั้นเป็นคนควบคุมชีวิตของเธอ ความคิดและความรู้สึกภายในเริ่มรวมตัวกัน เธอตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าอย่างไรเธอจะต้องหาทางออกจากกับดักนี้ให้ได้นุ่นยืนตรงนั้น มือของเธอกำแน่นจนเล็บกดลงบนฝ่ามือ ความรู้สึกที่เจ็บปวดจากการกดข่มความกลัวในใจ เธอไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในเกมของพีทและผู้หญิงคนนั้นได้ เธอเงยหน้าขึ้นมองพีทสายตาของเธอเต็มไปด้วยความท้าทาย คุณคิดว่าฉันจะยอมรับสิ่งที่คุณทำกับฉันได้ง่าย ๆ หรือ เสียงของนุ่นสั่นเล็กน้อย แต่ในนั้นก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พีทยิ้ม รอยยิ้มที่เย็นชาและไม่รู้สึกผิด เธอยังไม่เข้าใจหรอก เขาพูดพร้อมกับยักไหล่ โลกของเรามันไม่ได้มีที่ให้คนอ่อนแอ เธอต้องเลือกว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง หรือจะเป็นคนที่หายไปในเกมนี้ คำพูดของเขาเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมา มันทำให้หัวใจของนุ่นแทบหยุดเต้น เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ที่ขอบของหน้าผา ไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านี้ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มให้กับนุ่น รอยยิ้มที่ดูเหมือนจะซ่อนความรู้สึกบางอย่าง คุณไม่ต้องเป็นห่วง เธอพูดเบาๆ ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่พีทต้องการ คุณแค่ต้องการเวลาในการเข้าใจมันเท่านั้น นุ่นไม่รู้จะทำอย่างไร ในใจของเธอกำลังมีการต่อสู้ที่รุนแรง เธอไม่เคยคิดว่าโลกนี้จะโหดร้ายขนาดนี้ ว่าคนที่เคยดูเหมือนจะเมตตากับเธอ กลับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อนและไม่มีที่สิ้นสุด แต่บางที บางทีเธออาจจะต้องเลือก เลือกที่จะต่อสู้ เลือกที่จะหยุดทุกอย่าง ไม่ให้มันครอบงำชีวิตของเธอ หัวใจของนุ่นเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่เธอตัดสินใจบางอย่างในใจ เธอไม่สามารถหันหลังให้กับความจริงที่เปิดเผยออกมาได้ แต่เธอจะไม่ยอมให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อของแผนที่พวกเขาวางไว้ เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้า พีทและผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ในที่เดิม แต่การตัดสินใจของนุ่นทำให้บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป เหมือนกับทุกสิ่งกำลังจะพลิกผัน ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อกำลังจะถูกทดสอบนุ่นก้าวไปข้างหน้า ใจของเธอเต็มไปด้วยความแน่วแน่ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอต้องตัดสินใจตอนนี้ และไม่ยอมให้ตัวเองเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่ใครบางคนกำหนดไว้ พีทและผู้หญิงคนนั้นมองมาที่เธอ แววตาของพีทเหมือนจะมองหาความอ่อนแอในตัวเธอ แต่รอยยิ้มของนุ่นกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอรู้ว่าตอนนี้ เธอไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมที่เคยรู้จักพีทได้อีกต่อไป ฉันจะไม่ให้คุณควบคุมชีวิตของฉันได้อีก นุ่นพูดออกมาเสียงแน่วแน่ เสียงของเธอท้าทาย เหมือนการประกาศสงครามที่เธอไม่เคยตั้งใจจะเริ่ม พีทยืนนิ่ง เขาจ้องมองนุ่นด้วยความเงียบ การเงียบที่ยาวนานทำให้บรรยากาศในห้องหนักหน่วง ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหยุดหมุน เพียงแค่รอคอยการตอบสนองจากพีท เธอคิดว่าเธอสามารถหลบหนีจากสิ่งที่ฉันวางไว้ได้จริง ๆ หรือ พีทถามเสียงเย็น คำถามนั้นเหมือนมีดที่ทิ่มแทงเข้าไปในใจของนุ่น เธอรู้ว่าเขาคิดว่าเธอเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าใจเกมที่เขากำลังเล่น แต่คราวนี้ นุ่นไม่ยอมให้เขากำหนดเธออีกต่อไป เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เธอต้องการคือการมีเสรีภาพในชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่แค่การเป็นเครื่องมือในมือของพีทผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ มองนุ่นด้วยสายตาที่มีความหมายแฝง เธอไม่คิดว่าเราจะปล่อยให้เธอไปง่ายๆหรอกใช่ไหม คำพูดของเธอเต็มไปด้วยการคุกคามอย่างไม่ต้องแสดงออก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้นุ่นรู้ว่าเธอไม่สามารถยอมแพ้ ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอันตรายหรือไม่ เธอจะต้องทวงคืนความเป็นตัวเองจากมือของพีทและแผนการของเขา และในชั่วขณะนั้น ความมืดในห้องดูเหมือนจะยิ่งทวีความหนาแน่น เหมือนกับว่าทุกคนกำลังจับตามองว่าเธอจะเลือกเดินไปทางไหน การตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ และเธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการเผชิญหน้ากับมันนุ่นสูดลมหายใจเข้าลึก เสียงลมหายใจของเธอดังก้องในอก เธอรู้ว่าทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวกำลังถูกจับตามอง สายตาของผู้หญิงคนนั้นไม่ละไปจากเธอ ดวงตาคมกริบคู่นั้นเต็มไปด้วยเจตนาที่ไม่อาจอ่านออก แต่สิ่งที่นุ่นสัมผัสได้ชัดเจน คืออันตราย พีทขยับตัวช้าๆ เขาหยิบบางสิ่งออกมาจากลิ้นชักข้างโต๊ะ มันเป็นซองเอกสารสีน้ำตาล หนาและถูกผูกไว้อย่างแน่นหนา ในนี้คือคำตอบทั้งหมดที่เธออยากรู้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น แต่ก่อนจะได้มันไปเธอต้องเลือก นุ่นจ้องมองซองเอกสารนั้น หัวใจของเธอเต้นแรง ขาทั้งสองข้างเริ่มอ่อนแรงแต่เธอฝืนยืนอยู่กับที่ เลือกอะไร เสียงของเธอสั่นแต่ไม่ถอย อยู่กับฉันและทุกอย่างจะยังเหมือนเดิม หรือจากไปตอนนี้พร้อมกับความว่างเปล่า ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเอกสาร ไม่มีคำตอบ คำพูดของพีทดังก้องในหัว เขาไม่ได้ขู่ เขากำลังให้เธอเลือกระหว่างความจริงที่เจ็บปวด กับอิสรภาพที่มืดมน ผู้หญิงคนนั้นเดินวนรอบตัวนุ่น เหมือนนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ ปลายนิ้วของเธอลูบไหล่นุ่นเบาๆ จนขนลุกวาบ ฉันว่าเธอควรอยู่ เสียงกระซิบของเธอเย็นเยียบ เพราะถ้าออกไปตอนนี้ บางอย่างที่รออยู่นอกประตูอาจทำให้เธอไม่มีวันกลับมาได้อีก นุ่นหลับตาลง ภาพในหัวเธอวุ่นวาย เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบทุกเสียงรอบข้าง เธอรู้ว่าการตัดสินใจของเธอในวินาทีต่อจากนี้ จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเธอลืมตาขึ้นช้าๆ สายตาจับจ้องไปที่ซองเอกสาร หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็ยื่นไปข้างหน้า นิ้วของเธอแตะซองเอกสารเพียงปลายเล็บ ก่อนจะชักกลับ เธอเงยหน้าขึ้นมองพีทอีกครั้ง ถ้าฉันอยู่ เธอเอ่ยช้าๆ เสียงนิ่งกว่าที่เธอคาด ฉันต้องกลายเป็นคนแบบคุณใช่ไหม พีทยิ้มบาง เขาไม่ได้ตอบ แต่แววตาของเขาบอกทุกอย่าง คำตอบนั้นหนาวเย็นยิ่งกว่าลมในห้อง มันคือการยอมรับ ยอมให้ตัวเองกลืนไปกับความลับความลวง และแผนที่เธอไม่มีวันควบคุมได้ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ดังมาก แต่มันลึก เหมือนมาจากที่ที่ไม่มีแสง หรือบางที เธอพูดต่อ เธออาจจะเป็นคนที่เหมาะกับเกมนี้มากกว่าที่เราคิดก็ได้ นุ่นกำมือแน่น เธอรู้แล้วว่าการเลือกอยู่ ไม่ใช่เพียงเพื่อความปลอดภัย แต่มันคือการเดินเข้าสู่โลกที่ไม่มีคำว่าไว้ใจ เธอไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในซองเอกสารนั้น อาจเป็นคำตอบ หรือกับดักอีกชั้น แต่ถ้าเธอจะรู้ความจริง เธอก็ต้องเสี่ยง เธอเอื้อมมืออีกครั้ง คราวนี้จับซองเอกสารไว้แน่น แล้วดึงมันเข้าหาตัว สายตาทั้งสองคู่ยังจับจ้องมาที่เธอ ความเงียบแน่นขนัดในห้อง อากาศรอบตัวหนาหนักจนเหมือนจะหายใจไม่ออก นุ่นสูดลมหายใจลึก ปลายนิ้วค่อยๆ แกะเชือกที่มัดซองไว้ แล้ว บางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดหล่นออกมาบนโต๊ะตรงหน้าเธอมันไม่ใช่เอกสาร ไม่ใช่ภาพถ่าย ไม่ใช่คำอธิบาย แต่เป็นสร้อยคอ จี้สีเงินรูปดวงตา เย็นเฉียบและสั่นเบาๆ เหมือนมีชีวิต นุ่นถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเธอกระแทกกับซี่โครง จี้ดวงตานั้น เธอเคยเห็นมันมาก่อน ในฝัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คืนแล้วคืนเล่า ดวงตาคู่นั้นเฝ้าจ้องเธอในเงามืด แต่เธอไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่จริง มันคือเครื่องหมาย เสียงของพีทดังขึ้นเบาๆ แต่ลึก เหมือนมาจากในอก เธอถูกเลือกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนุ่น เธอส่ายหน้า ร่างกายเธอสั่น ริมฝีปากแห้งผาก ไม่ นี่มันเรื่องบ้าอะไร ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ หยิบสร้อยขึ้น วางมันลงในมือของนุ่น มันเป็นของเธอ เธอกระซิบ และเธอต้องสวมมัน ตอนนี้ นุ่นยืนแข็ง นิ้วของเธอกำสร้อยแน่น เหงื่อไหลจากขมับ แม้ในห้องจะหนาวราวน้ำแข็ง เธอรู้ว่าถ้าเธอสวมมัน บางอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล บางอย่างในตัวเธอ บางอย่างที่ถูกฝังไว้ตั้งแต่ก่อนเธอจะรู้ว่าโลกใบนี้โหดร้ายแค่ไหน เธอก้มมองสร้อยในมือ แสงจากจี้สะท้อนตาเธอแวบหนึ่ง ในนั้น เธอเห็นภาพตัวเอง แต่ไม่ใช่เธอในแบบที่เธอรู้จักอีกต่อไป ภาพในจี้นั้น คือเธอในเงาสะท้อน ใบหน้าเรียบเย็น แววตาว่างเปล่า รอยยิ้มบางที่ไม่น่าจะเป็นรอยยิ้มของมนุษย์ นุ่นขยับตัวไม่ออก จิตใจเหมือนถูกแช่แข็ง ความเงียบในห้องดังก้องในหู เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว พีทมองเธอ สีหน้าเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่รอยยิ้มของชายผู้เอาแต่ใจ แต่เป็นสายตาของใครบางคน ที่เฝ้ารอการตื่นขึ้นของบางสิ่งมาเนิ่นนาน สวมมันซะ เขาพูดอีกครั้ง ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นประโยคสุดท้าย ก่อนขอบของความจริงและฝันจะเริ่มเลือนหาย มือของนุ่นยกสร้อยขึ้นโดยไม่รู้ตัว น้ำหนักของมันเบา แต่ความรู้สึกในใจกลับหนักอึ้ง เหมือนแบกอดีต อนาคต และบางสิ่งที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ เมื่อปลายจี้แตะลงบอนอกเธอ บางสิ่งก็เปลี่ยนไปทันที อากาศรอบตัวร้อนวาบ เหมือนเปลวไฟไร้รูปร่างพวยพุ่งพุ่งขึ้นรอบร่างเธอ แต่กลับไม่เผาไหม้ผิวเธอเลย ดวงตาของนุ่นเบิกกว้าง เธอได้ยินเสียง เสียงกระซิบจากที่ไกลมาก เหมือนมาจากใต้พื้นดิน เสียงที่เรียกชื่อเธอ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า นุ่น ถึงเวลาแล้ว ร่างกายของเธอเริ่มสั่น ขาสองข้างอ่อนแรง แต่หัวใจกลับเต้นอย่างมั่นคง ภาพในจี้เปลี่ยนไป ไม่ใช่เธออีกแล้ว แต่เป็นหญิงสาวอีกคน หน้าตาคล้ายเธอ แต่มีรอยแผลยาวบนแก้มข้างซ้าย และในตาเต็มไปด้วยไฟ เธอคือคนแรก พีทพูดเบาๆ เสียงเขาแทบไม่ดัง แต่แทรกเข้าไปในหัวนุ่นอย่างชัดเจน และเธอกลับมาแล้วเสียงในหัวเธอดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจน ดังกว่าเสียงของพีทดังกว่าความคิดของตัวเอง ความทรงจำจะกลับมา เลือดจะจำทางของมันได้ นุ่นทรุดลงกับพื้น ฝ่ามือแตะกับพื้นเย็นเฉียบ แต่ในอกกลับร้อนราวกับมีไฟเผา ภาพมากมายแวบผ่านในหัว เลือด เงา เสียงกรีดร้อง รอยยิ้มของหญิงสาวหน้าคล้ายเธอ และพีทอยู่ในทุกภาพ เขายืนข้างเธอ แต่ไม่ใช่ในแบบที่เธอรู้จักเขา เขาในอดีตนั้นเย็นกว่ามืดกว่า สายตาเต็มไปด้วยสิ่งที่นุ่นไม่เข้าใจ มันเริ่มแล้วสินะ ผู้หญิงคนนั้นพูดพลางถอยออกห่าง เธอไม่ยิ้มอีก ใบหน้าเธอเคร่งเครียดราวกับรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น พีทเดินเข้ามาใกล้ เขาหยุดอยู่ตรงหน้านุ่น มองลงมาที่เธอ เธอจำอะไรได้บ้างแล้ว นุ่นเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป ม่านตาเข้มขึ้น แววตาคมกริบ เสียงที่เปล่งออกมา ไม่ใช่เสียงของเธอคนเดิม ฉันรู้ว่าคุณโกหก พีทนิ่ง แต่ปลายนิ้วของเขากำแน่น เพียงเสี้ยววินาที เขาเปลี่ยนสีหน้า มันยังไม่ถึงเวลา เขาพึมพำ เธอยังไม่ควรตื่นเต็มที่ นุ่นลุกขึ้นยืน เธอสูงเท่าเดิม ร่างกายเหมือนเดิม แต่ในแววตาไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัวอีกแล้ว เธอก้าวเข้าหาเขา ห่างกันเพียงคืบ กลิ่นจากจี้เงินยังคงลอยอ้อยอิ่ง กลิ่นโลหะ และกลิ่นเลือดจางๆ บอกฉันตอนนี้ เธอกระซิบ ฉันเป็นใครกันแน่พีทสบตาเธอแน่นิ่ง แววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีความอ่อนโยน ไม่มีความลังเล มีเพียงความเงียบ และความกลัว เขากลัวเธอ เธอคือผู้แบกรับมัน เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย คือร่างที่ถูกเลือกไว้ตั้งแต่ก่อนเธอจะเกิด นุ่นนิ่ง ลมหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ แต่ภายในกลับปั่นป่วน เสียงในหัวเธอยังคงกระซิบ ตื่นเถิด ฟื้นคืนสิ่งที่เคยถูกช่วงชิงไป เธอกำสร้อยในมือแน่น ปลายนิ้วรู้สึกถึงแรงสั่นเบาๆ เหมือนชีพจรของบางสิ่งที่ยังคงเต้นอยู่ในนั้น แล้วคนในภาพล่ะ เธอถาม เสียงมั่นคง คนที่หน้าคล้ายฉัน ที่มีรอยแผล พีทหลบตา นานหลายวินาที ก่อนเขาจะตอบช้าๆ เธอคือร่างเดิม คนที่เคยแบกพลังนั้นมาก่อนเธอ และถูกทำลาย ด้วยน้ำมือฉันเอง ห้องทั้งห้องเย็นวาบ นุ่นไม่พูด ไม่มีคำใดหลุดออกมาจากปาก เธอเพียงมองเขา มองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา ที่ครั้งหนึ่งเคยอ่อนโยน พีทยื่นมือออกมา ไม่ใช่เพื่อขอให้เธอให้อภัย แต่เพื่อยอมรับผลของสิ่งที่เขาเคยทำ ฉันพยายามลบอดีต แต่เธอกลับนำมันกลับมาอีกครั้ง นุ่นก้าวเข้าไปใกล้ เธอยื่นมือออก วางบนมือเขา แต่มือของเธอ เย็นจัด เหมือนไม่ใช่มือของมนุษย์อีกต่อไป เธอยิ้ม รอยยิ้มที่แฝงความเศร้า และความจริงที่กำลังจะเปิดเผย งั้นเราก็มารื้อทุกอย่าง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นพีทชะงัก สีหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความยอมจำนน เขาพยักหน้าช้าๆ ดึงมือกลับ แล้วเดินไปยังผนังด้านหนึ่งของห้อง นิ้วของเขากดลงบนแผ่นไม้ เสียงกลไกบางอย่างดังขึ้น ผนังเลื่อนออกเผยให้เห็นประตูเหล็กทึบ เก่า หนัก และเต็มไปด้วยรอยขูดขีด นุ่นมองมัน รู้ทันทีว่าด้านหลังนั้น คือที่มาของทุกสิ่ง เธอเดินตามพีทไป จังหวะเท้าของเธอสม่ำเสมอ ไม่ลังเล ไม่ช้า เสียงจี้เงินในอกยังเต้น แต่เต้นตามจังหวะเดียวกับหัวใจของเธอแล้ว พีทหยุดหน้าประตู หันกลับมามองเธออีกครั้ง หลังประตูนี้คือความทรงจำทั้งหมด รวมถึงสิ่งที่พวกเราซ่อนมันไว้ มานานเกินไป นุ่นไม่ตอบ เธอเพียงยื่นมือไปวางบนแผ่นเหล็ก โลหะเย็นเฉียบแตะผิวเธอ ปลายนิ้วชาจนไร้ความรู้สึก แต่ในอก ร้อนวาบ เสียงกลอนประตูกระชากเปิด กลิ่นอับที่เหมือนฝังแน่นมาหลายสิบปีทะลักออกมา ข้างในมืดสนิท ไร้แม้แต่แสงไฟเดียว แต่ดวงตาของนุ่น เริ่มมองเห็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่ควรเห็น เงาเคลื่อนไหวในความมืด เสียงกระซิบ เสียงฝีเท้า เสียงบางอย่างที่คล้ายเสียงตนเองกำลังกรีดร้องจากเบื้องลึก พีทเดินเข้าไปก่อน ร่างของเขาถูกความมืดกลืนหาย นุ่นก้าวตามเข้าไป แต่ก่อนที่เท้าของเธอจะสัมผัสพื้นด้านใน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงของผู้หญิงคนเดิม แต่คราวนี้ไม่ใช่จากภายนอก ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ร่างแท้ของข้าฝ่าเท้าของนุ่นแตะพื้นด้านใน พื้นเย็นเฉียบจนแทรกเข้ากระดูก กลิ่นอับกลายเป็นกลิ่นเลือด จาง แต่ชัดเจน ความมืดไม่ได้ทำให้เธอกลัว แต่ทำให้เธอจำได้ จำห้องนี้ จำเสียง จำความรู้สึก ในมุมหนึ่ง ไฟดวงเล็กจุดขึ้นเอง เปลวสว่างสีฟ้าสั่นไหว เผยให้เห็นผนังที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาด รอยมือ รอยเล็บ และชื่อของเธอ นลินทิพย์ เธอขมวดคิ้ว ไม่ใช่นุ่น เสียงของเธอสั่น แต่ไม่ใช่เพราะกลัว พีทยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ กรอบสีดำแตกร้าวบางส่วน เขาชี้ไปที่ภาพสะท้อน ในกระจกนั้น เธอไม่ได้อยู่คนเดียว อีกคนหนึ่งยืนข้างเธอ หญิงสาวหน้าคล้ายกัน เหมือนเงา แต่ไม่ใช่เงา ดวงตาของเธอเรืองแสง นลินทิพย์ ผู้เปิดผนึกเลือด เสียงจากกระจกพูดออกมา ไม่ใช่เสียงจากใครในห้อง แต่ดังก้องในใจ นุ่นถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ร่างในกระจกไม่ขยับ ยังยืนนิ่ง ยังจ้องตาเธอ เจ้าหนีมาไกลเกินไปแล้ว เสียงของหญิงในกระจกเข้มขึ้น เจ้าคิดว่าการลืมจะปกป้องเจ้าได้หรือ หัวใจของนุ่นเต้นแรง เธอจำชื่อนลินทิพย์ได้ ไม่ใช่จากเอกสาร ไม่ใช่จากใครพูด แต่จากความเจ็บที่ยังหลงเหลือในอก แผลเก่าที่ไม่เคยหาย แม้ไม่มีร่องรอยบนร่างกาย พีทหันมามองเธอ ถึงเวลาเลือกแล้วนุ่น จะลืมตาต่อไป หรือหลับตาแล้วเดินย้อนกลับ แสงจากจี้เงินวาบแรง เสียงหัวใจเธอดังขึ้น พร้อมกับเสียงจากเงาในกระจก เลือดที่เจ้าสูญเสียไป เราจะเอากลับคืนนุ่นยืนนิ่ง เธอมองภาพสะท้อนของตนเองในกระจก แต่รู้ดีว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้น ไม่ใช่เพียงเงา แต่คืออดีต คือเธอในแบบที่ถูกลืม และถูกฝังไว้ใต้จิตใจอันเปราะบาง เงาในกระจกยื่นมือออกมา ปลายนิ้วแตะกระจก พื้นผิวสั่นสะท้าน รอยร้าวกระจายออกช้าๆ ราวกับความทรงจำที่ไม่อาจต้านทาน นุ่นหลับตา หายใจลึก เสียงในหัวเงียบลง ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีเสียงเรียก มีเพียงเสียงของหัวใจเธอเอง เธอรู้แล้วว่าการต่อสู้ไม่ใช่กับเงา แต่กับความกลัวในตัวเอง เธอยกมือขึ้น แตะลงบนกระจกบานนั้น เบา มั่นคง และเต็มไปด้วยการยอมรับ ฉันไม่ใช่นลินทิพย์ เธอพูด แต่ฉันก็คือนลินทิพย์ และจากนี้ไป ฉันจะเป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเอง กระจกแตกเป็นเสียง แสงสว่างไหลออกจากรอยร้าว เงาในกระจกยิ้ม ก่อนจะสลายไปในแสงนั้น ราวกับได้รับการปลดปล่อย พีทยืนนิ่ง มองเหตุการณ์ทั้งหมดโดยไม่พูดสักคำ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยแววโล่งใจ และความเศร้า นุ่นหันกลับ เดินออกจากห้องนั้น แสงจากจี้เงินที่เธอสวมไว้ ค่อยๆ จางลง เหลือเพียงความอบอุ่นอ่อนโยน เมื่อประตูปิดลงเบื้องหลัง เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นของใคร ไม่ใช่ของพีท ไม่ใช่ของอดีต และไม่ใช่ของเงาใดๆ เธอคือเธอ คือหญิงสาวที่ผ่านความเจ็บปวด และเลือกจะยืนหยัดด้วยหัวใจของตัวเอง ไม่ใช่เพราะถูกเลือก แต่เพราะเธอเลือกแล้วเองต่างหาก